สำหรับวันนี้แนะนำชื่ออโกนิมาที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็เรียกว่า เศรษฐีหลักเงิน ใบเรียวเล็ก ใบเรียวแหลม ใบเรียวเล็ก ลักษณะนี้ คือเศรษฐีหลักเงิน สีเขียวๆนะคะทั้งปลายใบโคนใบ มีความกว้างเกือบเท่ากันเราเรียกต้นนี้ว่าเศรษฐีหลักเงินนะคะ ราคา ไซส์นี้ไซส์แปดนิ้วก็จะอยู่ที่ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแนะนำต้นไม้วันนี้ต้นไม้ชนิดนี้เรียกว่าเศรษฐีหลักเงินอยู่ในตระกูลอโกนิมานะคะ ก็เป็นไม้ที่มีก้านสีขาว สีขาวสะอาดตาตัวนี้ ส่วนใบโคนใบ ปลายใบ ก็จะมีขนาดที่เท่าๆกันนะคะ